สวัสดีค่ะคุณออมคุณอภิมุขค่ะ
ครับผมสวัสดีครับคุณวรวีครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ก็เห็นคุณออมรวมไปจนถึงคุณองค์อาจก็เพิ่งไปนะคุณ
ครับ
ก็พากันไปหลายคนดร.เอก็ไปเดินตลาดริมคลองเจริญกรุง103มาแล้วนะคะก็เราเห็นแล้วว่ามันดูสะอาดสะอ้านแต่อยากจะให้เล่านิดนึงนะคะว่า
ใช่
สำหรับความสำคัญทำไมถึงสนใจเห็นถึงความสำคัญว่าตลาดเนี่ยมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนแล้วก็มันสามารถที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพได้ค่ะคุณอภิมุข
ครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตอนแรกเนี่ย เรา ไม่ได้โฟกัสพุ่งเป้าไปที่ตลาด นะครับเราพุ่งเป้าไปที่ความเป็นชุมชนและปัญหาในชุมชน
อืม
นะครับมันก็
ค่ะ
พูดถึงในเรื่องของชุมชนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของคุณภาพชีวิตนะครับแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของปากท้องนี่แหละครับ นะครับปัญหาปากท้องค่าครองชีพรายได้ที่ไม่พอเพียงนะครับ
ค่ะ อืม
มันก็สรุปมาเป็นปัญหาโดยภาพรวมๆจากการที่เราจัดเวทีชาวบ้านเมื่อปี 2549 นะครับ นานละ คราวนี้เวทีชาวบ้านแห่งนี้ก็สรุปกันว่าโอเคงั้นเรามี
ค่ะ
2-3 ข้อที่เราต้องทำ นะครับหนึ่งก็คือเราต้องคงความ
ค่ะ
เป็นสภาพคูคลองในชุมชนสวนหลวงหนึ่งซึ่งพี่น้องเนี่ยก็อยู่กันมาเป็นหลักร้อยปีนะครับมีคลองที่สวยงามสมัยก่อนเนี่ยผมมาไม่ทันนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
ชาวบ้านที่ผู้สูงอายุเนี่ยเอารูปมาให้ดูเนี่ยสมัยก่อนฉันพายเรือในคลองนะฉันลงไปว่ายน้ำก็มีภาพเก่าๆที่เห็นและบอกวันนี้เราอยากจะมา
ค่ะ
คงสภาพคูคลองให้มันอยู่คู่กับ ชาวชุมชนซึ่งเป็นวิถีชีวิตเดิมอยู่แล้วนะครับต่อมาก็มีพูดถึงว่าเอ้ยเราก็มีของดีเราก็มีอาหารที่อยู่ในชุมชนเนี่ยเป็นอาหารฮาลาล
อ่า
เรามาร่วมกันสร้างตลาดไหม แล้วตลาดแห่งนี้มันก็จะอยู่คู่กับวิถีชีวิตอยู่คู่กับคลองสวนหลวงหนึ่งนะครับแล้ว
อืมค่ะ
มันจะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนแล้วก็สร้างให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนบางคอแหลมของคนกรุงเทพนะครับอันนี้เป็นแนวความคิดเลยเริ่มต้นจากที่เปิดเวทีชาวบ้านมาครับ
ค่ะคุณอภิมุขดิฉันเรียกคุณออมนะคุณอภิมุขก็ถ้าหากว่าแบบคุณอภิมุขเป็นคนบางคอแหลมนะคุณพ่อคุณสมเกียรติก็เป็นนักการเมืองนะแล้วก็ขนาดคุณอภิมุขเองบอกว่ายังไม่ได้เห็นภาพตอนที่มันสวยๆก่อนที่จะมาเริ่มตลาด
ได้ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ที่เริ่มขึ้นมาสัก10 ปีเนี่ยก็แสดงว่ามันเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงความไม่น่าดูนะจนกระทั่งมาฟื้นฟูให้มันน่าดูกลับขึ้นมาได้เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้
ครับ
ในฐานะเป็นคนพื้นที่เนาะก็เห็นมาตั้งแต่เกิดอยู่ตรงนั้นมานะคะถ้าจะทำตลาดขึ้นมาสักที่หนึ่งเนี่ย มันจะต้องมีประเด็นอะไรบ้างแล้วที่สำคัญพอทำแล้วเนี่ยจะทำให้มันยั่งยืนได้ยังไง
ครับ คือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย ถ้าเราเทียบกับรูปสมัยก่อนนะครับ มันก็ยังคงกลับมาในสภาพไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมหรอก
ค่ะ อื
นะครับแต่ว่าเราก็พยายามจะคงไว้ให้ดีที่สุดนะครับผมคิดว่ามันเป็นปัญหา
ม
คล้ายๆกันกับคลองในกรุงเทพมหานครหลายๆเส้นที่ถ้าไม่ได้ไปดูแลมันนะครับก็ดินอยู่ข้างทางก็จะทลายลงมานะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สมัยก่อน10 กว่าปีที่แล้วเราก็คุยกับผู้นำชุมชนในสมัยนั้นว่าเราต้องถึงเวลาเราต้องทำกำแพงกันดินนะเพื่อไม่ให้ดินที่มันทลายลงมาจากสองฝั่งเนี่ยมันลงมาแล้วทำให้คลองมันตื้นเขิน นะครับก็เลยกลับมาสู่ว่า
ค่ะ
ถ้าจะเริ่มตลาดหรือเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่ในชุมชนสักที่หนึ่งอ่ะผมบอกเลยว่าการมีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งเนี่ยสำคัญมากๆนะครับผู้นำชุมชนสมัยนั้นก็คือคุณปิยะแสงน้อยอ่อนท่านเป็นประธานชุมชนสวนหลวงหนึ่งแล้วก็เป็นประธาน
ค่ะ อืม
ของชุมชนทุกๆชุมชนสมัยนั้น29ชุมชนในเขตบางคอแหลมท่านเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์แล้วก็เป็นที่รวม
อ๋อค่ะ
ศูนย์กลาง นะครับของคนในชุมชนทั้งหมดเวลาเรียกร้องให้พี่น้องมาช่วยอะไรกันเรามาช่วยกันขุดคูคลองเรามาช่วยกันทำความสะอาดทุกคนก็จะให้ความร่วมมือเพราะว่ามีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งบวกกับ
อืมค่ะ
มีชาวบ้านที่ให้ความสนใจให้ความร่วมมือในการที่จะดูแลบ้านของตัวเอง นะครับให้น่าสวยให้มีความน่าอยู่
ค่ะ ไปสวยงาม
นะครับเพราะฉะนั้น
อ่า
ผู้นำที่ดีนะครับชาวบ้านที่ดีบวกกับการค้นหาการมองเข้ามาที่ตัวเองในชุมชนของตัวเองว่าเรามีศักยภาพอะไร เรามีของดีอะไร
ค่ะ
เราอยากจะโชว์อะไรออกมาให้สู่สาธารณะได้เห็นและเราอยากจะผลักดันอะไรอันนี้ก็ผมว่าน่าจะเป็น3อย่างหลักๆก็คือการมีผู้นำที่ดีการมีชาวบ้านที่ให้ความร่วมมือกับผู้นำและที่อีกอันหนึ่งก็คือการค้นหาว่าตัวเองมีสิ่งดีอะไรแล้วเราอยากจะผลักดันอะไรครับ
ค่ะคุณปิยะแสงน้อยอ่อนหรือว่าบางเปียนะคะก็ทำงานนะคะในพื้นที่แล้วก็เป็นชาวมุสลิมด้วยทีนี้ความสำคัญของชุมชนบางคอแหลมกับความสัมพันธ์กับการมีตลาดล่ะคะเห็นบอกว่าถึงขนาดว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยนะถึงผ่านมาแล้ว10
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ปีเนี่ยคนที่เขาร่วมกันมาเขาก่อตั้งวันนี้ก็ต้องมาดูตลาดต้องมาดูซิว่ามันพัฒนาไป จากจุดที่เขาเริ่มอย่างไรบ้างความสัมพันธ์ความผูกพันของตลาดกับชุมชนชาวมุสลิมหรือว่าชุมชนชาวไทยพุทธนี่เป็นยังไงบ้างคะคุณอภิมุขคะ
คือผมต้องบอกว่ามันเป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งด้วยนะครับในชุมชนเนี่ยที่เป็นการอยู่ร่วมกันแบบพหุวัฒนธรรม
ค่ะ
นะครับเพราะว่าชุมชนสวนหลวงหนึ่งเนี่ยเป็นชุมชนไทยมุสลิมเป็นส่วนใหญ่
อืม
นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เกิดจากมีประวัติศาสตร์ว่าพี่น้องชาวปัตตานีอพยพเข้ามาจาก
อื
สมัยโบราณเมื่อหลายร้อยร้อยปีก่อนนะครับเข้ามาแล้วก็มาอยู่ร่วมกันกับพี่น้องชาวไทยพุทธนี่แหละครับ
มค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าเวลามีกิจกรรม มีโครงการอะไรก็แล้วแต่ที่ผู้นำชุมชนไม่ว่าจะยุคสมัยก่อนคุณปิยะจนมาถึงสมัยนี้เองคุณสุชาติเนี่ยนะครับเรียกร้องขอการมีส่วนร่วมจากพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับพี่น้องในชุมชนก็ให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมานะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับที่ให้การอยู่ร่วมกันระหว่างพี่น้องชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิมเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็อยากจะบอกเลยว่าเป็นตัวอย่างให้กับ ที่อื่นๆได้เห็นครับ
ค่ะซึ่งเราก็จะเห็นที่บอกว่าพหุวัฒนธรรมนี่มันอาจจะสื่อได้หลายอย่างเนอะเรื่องอาหารที่มาจำหน่ายเนอะก็มีทั้ง
ครับ ใช่ครับ
ข้าวหมกเนี่ยต้องมีแน่นะขนมไทยก็ต้องมีมันสารเกี่ยวกันยังไงบ้างคะพหุวัฒนธรรมกับตลาดริมคลองเจริญกรุง
ใช่ครับใช่ ใช่
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยอาหารไทยฮาลาลเนี่ยบางคนเข้าใจว่ามันเป็นข้าวหมกไก่เป็นมัสมั่นนะแกงแพะ
เออ ค่ะ ค่ะค่ะ
โรตีมัตตบะแต่จริงๆมันไม่ใช่
อ่าอ่าอ่า
นะครับอาหารฮาลาลเป็นอาหารที่สะอาดถูกต้องตามหลัก
อ๋อ
นะครับศาสนาอิสลามแน่นอนมันต้องไม่มีหมูนะครับมันต้องผ่านกระบวนการต่างๆนะครับล้างน้ำเดินเพื่อทำให้มั่นใจว่าวัตถุดิบที่นำมาปรุงอาหารเนี่ยมันถูกต้องตามหลักศาสนาเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นอาหารไทยที่เรากินกันทั่วไปแหละครับส้มตำไก่ย่างขนมไทยโบราณ
ค่ะ ไม่มีหมูไม่มีผัก ค่ะ
นะครับมีไก่ทอดมี หอยทอดมีแกงมีอาหารไทยปกตินี่แหละนะครับแล้วก็การอยู่ร่วมกันที่ผมบอกเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ผมว่าทุกคนทราบว่าเจริญกรุงเป็นถนนเส้นแรกของประเทศไทย
อ่าค่ะตั้งแต่รัชกาลที่สี่ค่ะ
นะครับเจริญกรุงเนี่ยเป็นถนนเส้นแรก ตลาด เจริญกรุง103เนี่ยอยู่บนถนนเจริญกรุงนะครับชุมชนนี้หลายร้อยปีเช่นเดียวกับถนนซึ่งก็อยู่มาไม่รู้นานเท่าไหร่แล้วเป็นถนนเส้นแรกสมัยก่อนมีรถรางวิ่งด้วยซ้ำเป็นถนนประวัติศาสตร์ของประเทศไทยไม่ใช่ประวัติศาสตร์ของกรุงเทพนะครับประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
ค่ะ
นะครับตลอดทางเจริญกรุงในพื้นที่บางคอแหลมเนี่ย
ค่ะ
มีสถานที่สำคัญหลายๆอย่างของศาสนาพุทธ นะครับมีวัดวรจันยาวาสมีวัดราชสิงขร นะครับมีวัดลาดบัวขาวที่อยู่บนเส้นเจริญกรุงและติดแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย นะครับเป็นสถานที่สำคัญของศาสนาพุทธมีสถานที่สำคัญของศาสนาคริสต์มีสุสานของคุณหมอบัตเล
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
เลยพอเลยจากคุณหมอบัตเลสุสานมามี หลุมหลบภัยสมัยสงครามโลกครั้งที่สองตั้งอยู่หน้าเอเชียที
อืม
นะครับ
ค่ะ
พอเลยมาเข้าชุมชนสวนหลวงหนึ่ง
ค่ะ
เจอชุมชนมุสลิมเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์จากการอพยพของพี่น้องมุสลิมจากปัตตานีมีมัสยิดด้านในเก่าแก่อายุหลายร้อยปี ผมถึงบอกว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนแห่งความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม ที่สามารถอยู่ร่วมกันนะครับอยู่ร่วมกันได้ทั้งไทยพุทธคริสต์
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งด้วยที่ผมเห็นว่าวันนี้เราอยากจะผลักดันจริงๆให้มันเป็นถนนแห่ง ความเป็นถนนที่ผลักดันในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในเส้นเจริญกรุง นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นประเด็น
ค่ะ
ของความหลากหลายผมคิดว่าน่าจะส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ครับ
ค่ะ บอกบัตรเดย์นี่เราเรียนเนอะว่าเป็นมิชชันนารีอเมริกันมาวัคซีนในบ้านเราคือเราก็จะได้ไปสัมผัส
ใช่ครับ
จากหนังสือประวัติศาสตร์ที่เราเรียนเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
ทีนี้ ที่ตลาดริมคลองเจริญกรุง103ก็คือจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนาะ แต่
ครับผม
การที่จะรวบรวมคนในชุมชนให้มาเปิดร้านตั้งร้านเนี่ยค่ะมันมีขั้นตอนมีอะไรอยากให้เล่ามันมีเกร็ดมันมีเบื้องหลังอะไรไหมคะคุณอภิมุข
คืออย่างที่บอกนะครับสมัยเวทีชาวบ้านปี 49 เนี่ย สรุปกันว่าเราอยากจะมีแบบนี้ นะครับเราใช้เวลาในการเตรียมความพร้อมในการทำความเข้าใจในการเริ่มต้นก่อนในการฟื้นฟูสภาพคูคลอง
ค่ะ
การทำกำแพงกันดินในยุคของปี
ค่ะ
2550 ต้นๆนะครับให้อย่างน้อยที่สุดคูคลองกลับมาสภาพที่สมบูรณ์ละเริ่มมีการจัดตลาดนัดฮาลาล นะครับเป็นอีเวนต์เท่านั้นเอง นะครับก็เหมือนกับเป็นการตลาดจัดตลาดชิมลางก็ก่อนนะครับในช่วงก่อนเปิดตลาดจริงๆในปี 2556 นะครับเพราะฉะนั้นก็เห็นว่าเป็นไทม์ไลน์เป็นของการที่เริ่มจากเวทีชาวบ้าน และกว่าจะมีตลาดจริงๆเนี่ยจริงๆแล้วใช้เวลาหลายปี นะครับจนปี 5เนี่ยกว่าจะเตรียมความพร้อมกันกว่าจะทำความเข้าใจกับชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนว่าเรากำลังจะทำอะไรกัน
อืมค่ะ
นะครับกว่าจะถามว่ามีร้านค้าไหนไหมเพราะว่าเวลาเดินเข้าไปเนี่ยนะครับในชุมชนเนี่ยด้านขวามือเนี่ยจะเป็นบ้านชาวบ้าน
ค่ะ อ่า
ด้านซ้ายเป็นคลองขวามือเนี่ยชาวบ้านก็จะตั้งโต๊ะหน้าบ้านครับ
ซ้ายเป็นครัวค่ะ
แล้วก็ครัวอยู่หลังบ้านนี่แหละพูดง่ายๆว่ามาขายของหน้าบ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับมาขายของที่เขาคิดว่าเป็นของ ขึ้นชื่อของเขาบางร้านเนี่ยเขาขายอยู่แล้วในชุมชน บางร้าน
อืม
เพิ่งจะมาร่วมตอนที่มีตลาดริมคลอง เพราะฉะนั้นก็มีการพูดคุยกันจนปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ประมาณสักประมาณ100
ค่ะ
ล้านค้า นะครับ100 ล้านค้าที่เข้าร่วมโครงการตลาดริมคลองเจริญกรุง103ครับก็ต้องบอกมีมันก็เป็นการพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้เข้าร่วมโครงการกับชาวบ้านด้วยนะครับว่าต่อไปนี้เราจะเปิดแล้วนะชุมชนจากเดิมที่เราเคยอยู่กันเงียบๆวันนี้เราจะเปิดละนะครับเราจะเปิดให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเราจะเปิดให้เป็นแหล่งรายได้เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราต้องรับแขกนะ
ค่ะ อืม
เพราะจะมีชาวต่างชาติด้วยมีคนไทยต่างพื้นที่สมัยก่อนมันก็จะมีแต่คน
ค่ะ
บ้านใกล้อะครับเดินเข้ามาเยี่ยมญาติพี่น้องมาซื้อขนมอะไรบ้างแต่วันนี้มันไม่ใช่ละ แรกๆเราก็เปิดเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวอาทิตย์แรก ของเดือนเนี่ยวันเดียว นะครับแล้วก็รู้สึกมีเสียงเรียกร้องให้เปิด2วันก็มาเปิดเสาร์อาทิตย์ตอนนี้มีเสียงเรียกร้องให้เปิดมากขึ้นแล้วครับไม่ใช่อาทิตย์แรกอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คณะกรรมการก็ยังอยู่ในช่วงของการพูดคุยกันว่ามีความพร้อมแค่ไหนแล้วก็แม่ค้าให้การสนับสนุนกันมากน้อยแค่ไหนในการที่จะขยาย
ค่ะ
นะครับเวลาที่จะเปิดตลาดให้มากกว่าแค่เสาร์อาทิตย์ต้นเดือนครับ
ค่ะซึ่งคุณอภิมุขเองก็เป็นคนบางคอแหลมดิฉันเรียกว่าเป็นเด็กบางคอแหลมได้เนาะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องเกิดที่นี่เลยครับ
ทีนี้พอลงพื้นที่ ตั้งแต่ตามคุณพ่อหาเสียงมาจนวันนี้คิดว่าคงประชาธิปัตย์บอกแล้วแหละว่าส่งคุณอภิมุขลงเลือกในเขตนี้แน่นอนนะคะ
ใช่ครับ ใช่ ครับผม
คือที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีได้ยินเสียงว่าเอ๊ะแหมแจกนู่นแจกนี่เบี้ยนั่นเบี้ยนี่สภาพัฒน์ก็บอกว่าจะเอาเงินมาจากไหนอยากให้เห็นการสร้างอาชีพ
ครับ
ทีนี้แหละมันก็ชัดแล้วว่าตลาดริมคลองเจริญกรุง103มันเป็นการสร้างอาชีพอยากให้ฟังว่าลงไปสัมผัสชุมชนแล้วเขาอยากได้เงินเขาอยากได้อาชีพเขาอยากได้ยังไงบ้างคะคุณอภิมุข
ครับ คือ ผมก็ต้องเรียนตามตรงว่าการเอาเงินมาให้เนี่ยไม่ว่าในรูปแบบไหนเนี่ยประชาชนชอบครับ มันไม่มีใครปฏิเสธเงินหรอกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ารัฐนำเงินมาให้ นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทำบัตรคนจนใช่ไหมครับเห็นมี หลายๆท่าน
สนับสนุน
หลายๆท่าน
ค่ะผ่านโครงการต่างๆ
ก็มาบอกว่า สมัยหน้าจะให้เป็นเท่านู้นเท่านี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่
ค่ะ
ผมคิดว่ามันจะเป็นการ ให้กันอย่างยั่งยืนจริงๆเลยนะครับแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ประชาธิปัตย์ก็พยายาม ส่งเสริมพยายามผลักดันเราอยากให้ รายได้นะครับอยากให้อนาคตของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับมันอยู่ ด้วยความยั่งยืนเราก็จะเน้นในเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้เพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยมัน เลยเป็นเสมือนเครื่องมือหนึ่งที่ผมคิดว่าจะมาสร้างเสริมสร้างเศรษฐกิจชุมชน นะครับแล้วก็ที่สำคัญชัดเจนเลยมันไม่กระทบ กับ การเงินการคลังของประเทศนะครับแล้วก็
ค่ะ
มันก็เราบอกว่าถ้าเราจะอยากกินเราอยากกินปลาเนี่ยเราจะยื่นเบ็ดให้เขาเนาะแล้วสอนให้เขารู้จักวิธีการตกปลาขึ้นมาไม่ใช่เอาปลาแล้วก็เอาปลาไปแจกแล้วคงต้องแจกกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแต่ว่าก็เวลาลงเสนอตัวเป็นผู้แทนเนี่ยไม่ใช่แค่เขตบางคอแหลมนะยังรวมถึงเขตยานนาวาด้วยนะคะดังนั้นมีนโยบายอะไรสำหรับคนในพื้นที่นี้บ้างคะคุณอภิมุข
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ จริงๆในพื้นที่ยานนาวาบางคอแหลมเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เป็นถือว่าจัดอยู่ในกรุงเทพชั้นในนะครับ บางคอแหลมยานนาวาเนี่ยเราติดเขตสาทร
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สาทรเนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจที่ต้องบอกว่าวันนี้ก็แน่นไปหมดละ นะครับถนนพระราม3เป็นถนนที่ความยาวประมาณสัก10 กิโลเมตรมีตัดผ่านพื้นที่เนี่ยครับยานนาวาบางคอแหลมพื้นที่ที่ผมเสนอตัวนี่แหละในการลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้เราก็มาดูศักยภาพนะครับเห็นศักยภาพของถนนพระราม3ทั้งที่รัฐเองนะครับก็เห็นศักยภาพก็พูดคุยกันมานานแล้วตั้งแต่ปี
ค่ะ
เชื่อไหมครับตั้งแต่ปี 2540 รัฐเองเป็นคนบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำถนนพระราม3ให้เป็นเขตธุรกิจใหม่
ค่ะ
เพราะว่าเรามองแล้วเราเห็นแล้วว่าสีลมมันขยายไม่ได้
อืม อืมค่ะ
สีลมสาทรมันแน่นไปหมดเราขยับมาไหม
ไป อืม
อีกเส้นหนึ่งพระราม3ซึ่งเป็นถนนที่ผมว่าสุดยอดอะบรรยากาศติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาตลอดแนว
อ่าค่ะ
รัฐมองไว้ตั้ง20กว่าปีนะครับเคยมีโครงการรถไฟฟ้าที่เป็นแผนแม่บทของกรุงเทพมหานครตั้งแต่ปี
ค่ะ
2552 วันนี้10กว่าปีละ
ค่ะ
นะครับยังเป็นวุ้นอยู่เลย โครงการแบบนี้แหละผมคิดว่าผมเองจะต้องเข้าไปเป็นปากเสียงเข้าไปทวงคืนว่ามันเคยมีโครงการแบบนี้นะ
ค่ะ
รถไฟฟ้าวันนี้มันอยู่ที่ไหนใครจะรับผิดชอบเมื่อไหร่ประชาชนในพื้นที่ตัดผ่านรถไฟฟ้าสายสีเทาจะได้ใช้สักทีแล้ววันนี้มันชัดเจนครับอย่างวันนี้ PM 2.5 ตอนเช้าผมตื่นขึ้นมาไปส่งลูก โอ้โหฟ้ามัว
ค่ะ
กดแอปใช่ไห้มครับแอปเข้าไปเช็คกรุงเทพมหานครเราอันดับที่8ของโลกที่มีฝุ่นพิษ
โอ โอ้
สูงที่สุด
ค่ะ
เชียงใหม่อันดับที่4แล้วเราก็เห็นแบบนี้กันมานานรถไฟฟ้าก็ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งเช่นเดียวกันที่จะมาลดมลพิษสำหรับพี่น้องประชาชนที่ขับรถนะครับแล้วก็ท่อไอเสียอะไรต่างๆผมว่ารถไฟฟ้าก็เป็นระบบขนส่งมวลชนที่จะมาแก้ปัญหา PM 2.5 ได้ครับก็ต้องเข้าไปผลักดันครับในโครงการรถไฟฟ้าสายสีเทาในเรื่องของระบบคมนาคม
ค่ะ ค่ะวันนี้หัวใจเศรษฐีขอบคุณคุณอภิมุข
ขนส่งครับ
ฉันทวนิชนะคะ